สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ หยิบยกเอาข่าวนี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับ เพื่อให้เห็นความพยายามของสสพรรคก้าวไกล ที่พยายามกันเหลือเกินนะครับในการที่จะบัญญัตินิยามของคำว่านักโทษการเมืองคือมาตรา 112 ทั้งที่ความจริงเนี่ยถ้าไปดูในคำฟ้องเราจะเห็นเลยว่า เป็นกฎหมายอาญานะครับไม่ใช่คดีทางการเมือง ไทยโพสต์พาดหัวข่าวบอกว่าสสก้าวไกลโผล่ศาลเรียกร้องนิรโทษคดี 112 ขอยืนหยัดข้างนักโทษการเมืองทุกคน เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับ นางสาวทิศนาชุนหวัน ซึ่งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร กรุงเทพมหานครพรรคก้าวไกล ทิศนาได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook โดยมีเนื้อหาบอกว่าอย่างนี้ครับ เธอบอกว่าวันนี้เนี่ยมาสังเกตการคดีของนายโสพลสุรฤทธิ์ธำรงหรือว่าเกต ซึ่งศาลนัดไต่สวนมูลฟ้อง จากการชุมนุมเมื่อวันที่ 1 เดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช 2566 ซึ่งตรงกับวันแรงงาน ได้พูดถึงการผูกขาดการคอร์รัปชันและการจัดสรรวัคซีนที่ไม่เป็นธรรมของรัฐบาลในช่วงที่เกิดโควิด -19 และก็ถูกฟ้องร้องด้วยมาตรา 112 ทั้งที่เนื้อหาในการปราศัยไม่มีการหมิ่นประมาทหรืออาฆาตมาร้ายต่อพระมหากษัตริย์หรือรัชทายาท เพียงแต่พูดถึงการบริหารจัดการวัคซีนป้องกันโควิด -19 ที่เหลื่อมล้ำและไม่ทั่วถึงประชาชน โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางในฐานะนักศึกษาแพทย์รังสีคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยวชิรพยาบาล เกตเพิ่งจะเรียนจบ และได้ใบประกอบวิชาชีพแพทย์รังสีมีอนาคตไกลเป็นกำลังหลักในการพัฒนาประเทศชาติและการขับเคลื่อน ทางเศรษฐกิจแต่กลับต้องมาใช้ชีวิตในเรือนจำขณะที่ยังไม่ถูกตัดสินสูงสุด รวมทั้งหมดแล้วเป็นเวลา1 ปีด้วยกันที่เกตต้องสูญเสียอิสรภาพและเวลาทำงานที่จะได้ใช้ช่วยเหลือประชาชนคนไทยในฐานะที่เป็นแพทย์ ดิฉันขอยืนหยัดอยู่ข้างผู้ต้องหาและนักโทษทางการเมืองทุกคน ดัชนีความเป็นประชาธิปไตยของแต่ละประเทศวัดจากจำนวนนักโทษทางการเมืองที่ถูกใช้กฎหมายปิดปากเอาไว้ เมื่อวันก่อนดิฉันได้มีโอกาสพูดคุยกับเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกา ท่านก็ได้กล่าวว่ามีประเทศเผด็จการเท่านั้นที่จะจับกุมผู้เห็นต่างจากรัฐเพราะเสรีภาพในการแสดงออกทางการเมืองเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานในระบอบประชาธิปไตย ดังนั้นจึงขอให้ทุกพรรคการเมืองผ่านพรบนิรโทษกรรมนักโทษทางความคิดเพื่อสันติภาพความปรองดองการเคารพความหลากหลายทางความคิดเพื่อเสริมสร้างสังคมประชาธิปไตยอย่างแท้จริง เธอพูดเอาไว้อย่างนี้แหละครับเธอโพสต์เอาไว้อย่างนี้แหละครับ รายงานข่าวเนี่ยไทยโพสต์บอกว่าอย่างนี้ครับ เมื่อไปตรวจสอบ ข้อมูลคดีของเกตโสพลจากศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนเนี่ยนะครับ ได้ระบุเอาไว้ว่าให้จับตาดูศาลอาญานัดสืบพยานคดี112เกตโสพล ใช้คำว่าศาลอาญานะครับ โดยจะมีการสืบพยานในวันที่26 27 28 มิถุนายนและก็วันที่2วันที่3กรกฎาคมนี้ที่ห้องพิจารณาคดีที่707ของศาลอาญารัชดา เกตโสพลสุรฤทธิ์ธำรงเนี่ยเป็นนักกิจกรรมกลุ่มโมกหลวงริมน้ำจะถูกเบิกตัวจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพมานัดสืบพยานในคดีตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา112และพรบเครื่องขยายเสียง จากกรณีที่ไปปราศัยในกิจกรรมวันแรงงานสากลซึ่งจัดขึ้นโดยกลุ่มเครือข่ายแรงงานเพื่อสิทธิประชาชนที่บริเวณด้านหน้าทำเนียบรัฐบาล เมื่อวันที่1เดือนพฤษภาคม 2565 โดยมีเนื้อหาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องการจัดการวัคซีนโควิด -19 และการใช้งบประมาณของสถาบันพระมหากษัตริย์ ในคำฟ้องของอัยการเนี่ยนะครับ ระบุถึงคำปราศัย4ช่วงของโสพลว่าเป็นการจาบจ้วงล่วงเกินและทำให้พระมหากษัตริย์และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ซึ่งเป็นรัชทายาทของในหลวงรัชกาลที่10เสื่อมเสียพระเกียรติถูกดูหมิ่นเกลียดชังทำให้ประชาชนเสื่อมศรัทธาไม่เคารพต่อกษัตริย์ซึ่งอยู่ในฐานะผู้ใดจะละเมิดมิได้ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่านี่คือความผิดทางอาญานะครับไม่ใช่คดีการเมืองอย่างที่สสก้าวไกลพยายามจะบอกพยายามจะโน้มเพื่อให้คนเข้าใจผิดอย่างนั้นไม่ใช่นะครับ